เอา มายกที่หนึ่งครับ ห้าห้าห้า ห้ายกนะครับห้ายก ครับ เซียนมวย ห้ายกนะครับ มีเวลาออกตัวหายใจว่ากันไป ทั้งคู่ผ่านเวทีใหญ่กรุงเทพมาแล้ว มีใบอนุญาต ใบโน้ตบุ๊กทั้งคู่ จดจดจ้องจ้องอยู่กลางเวทีแล้วทั้งคู่ ดูเชิงกันไปก่อน เตะล่างไป ลำตัวอีกทีหนึ่ง เพชรอีสานเตะซ้ายเตะซ้ายกลับขึ้นมา เพชรอีสานขยับเข้าหา ในขวา จดจดจ้องจ้องกันยังไม่ออกอาวุธครับ หมดน้ำเงิน เริ่มยกที่สอง เตะขวาเตะซ้ายลูก เตะซ้ายลำตัว ประกบคอตีเข่า ประกบเข่า แลกแข้งกัน เดี๋ยวเบาๆ เพชรอีสานขยับหา ขยับเข้าไป เนินทรายก็ตั้งรอแล้วง้างขวาไม่รอเลยเตะขวาเตะขวาแลกกัน คนละขวา คนละซ้าย ขยั เข้าไปที เขี่ยล่าง เขี่ยล่างมาเตะขวา ขยับเข้าไป เพชรอีสานเตะ เตะขวา ขยับเข้ามา เตะขวาวืด เตะขวาลำตัว เตะซ้ายมาวืด จบจ้องจ้องกันอยู่กลางเวทีอยู่ยังหาจังหวะไม่เหมาะไม่ควรใจเท่า หมดยกที่สองแดงเพชรเนินทรายน้ำเงินเริ่มยกที่สาม จบจบจ้องจ้องเหมือนเดิม เพชรอีสานขยับเข้าหา จบจบจ้องจ้องกันยังไม่ออกอาวุธ เตะขวาข้างล่าง เขี่ยซ้ายเขี่ยขวาเขี่ยล่างอีกเดินเข้าไปประกบตีเขา เขี่ยมา อาศัยเหลี่ยม เนินทรายอาศัยเหลี่ยม เพชรอีสานล็อกไว้เขี่ยล้มลงไปทั้งคู่ ลุกขึ้นมา เดินหน้า เพชรเนินทรายเดินหน้าแล้ว โดนเตะเข้ามาประกบตีได้ไหมล็อกตี ตีได้ไหม ตีได้ไหม ตีตีได้ตี อยู่ใกล้เชือกออกมา ออกมาจากเชือก จบจบต้องต้องเตะซ้าย เพชรอีสานวางซ้ายรอ เพชรเนินทรายง้างขวาไว้รอเหมือนกันโอ้มวยซ้ายมวยขวาครับใครจะชิงออกก่อนดู อ่า มวยซ้ายมวยขวานี่ เตะซ้ายลำตัวหักขึ้นมาเหมือนกัน คนหนึ่งได้ซ้ายคนหนึ่งได้ขวาแล้วครับ ดูดีๆแข้งขวากับแข้งซ้ายไปอีกแล้วครับซ้ายลำตัว อ่ อ้าว ติดเชือกครับติดเชือก โอเคครับหมดยกที่สาม ยกที่สี่มา เพชรอีสาน เพชรเนินทราย เพชรเนินทรายขยับประกบตีเหลี่ยมล้วนลงไป เหลี่ยมล้วนลงไป ซ้ายลำตัว เพชรเนินทรายขยับ ซ้าย เพชรเนินทรายขยับเข้ามาหา เพชรอีสานก็ขยับออก โยก ระหว่างซ้ายกับขวาครับ ใครจะเหนียวใครจะหนักดูดีๆซ้ายเกี่ยวล่าง ต่อยบน เนินซ้ายขยับเข้ามายกด้วยซ้าย ประกบคอตีได้ไหมตีได้ไหม ตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยก กรรมการแยกติดเชือกกรรมการแยก ประกบจ้องจ้องกลางเวที อ่า อ่า ใครจะเหนียวใครจะชิงออกก่อน คนหนึ่งง้างซ้ายคนหนึ่งง้างขวาเลยครับรอดูดูลำตัวแล้วครับนั่นแหละครับ เอา เตะแล้วเตะกัน แลกอีกประกบ ประกบตีได้ไหมตีได้ไหม ตีไม่ได้ขวางไว้กรรมการแยกออกมา เตะลำตัวอีก หมดยกที่สี่ ลงมา มาเบิง มาเบิงสาวรอกับสาวสวยสู้กันเป็นคู่ครับสาวรอมุมแดงสาวสวยมุมน้ำเงิน ยกสุดท้ายอ้าว แลกกันแล้ว ระหว่างแข้งซ้ายกับแข้งขวา ใครจะเหนียวใครจะหนักดู อีกคนหนึ่งคุมเชิงอีกคนหนึ่งคุมให้เกิดเพื่อน ล่าง เตะลำตัว แลกลำตัวครับ แลกแข้งกันแล้วครับพี่น้อง แลกแข้งกันแล้ว ขวาลูก ขวาลูก ขวาลูกไม่ซ้ำแล้วไม่ซ้ำไม่เอาอีก เอาไปใหม่กลางเวที อ่า ตีได้ไหม ตีไม่ได้กรรมการแยก หมดยกสุดท้ายครับพี่น้องครับครับ ขอโทษขออภัยขอโพย <laughs> เป็นอาชีพเดียวกันพี่น้องกัน ครับ รอผลการตัดสินครับ ครับ ผู้ชนะได้ เพชรอีสานผจญภัยชนะคะแนนเพชรเนินทราย อ.ยุทธชัย ครับ ครับ ถ่ายรูปบันทึกภาพ ต้องขอขอบคุณหัวหน้า คณะนักมวยค่ายมวยพี่เลี้ยงนักมวยทุกคน ขอบคุณคณะกรรมการ ขอบคุณหน่วยงานห้างร้านบริษัทที่ให้การสนับสนุน ขอบคุณภาค รัฐ ที่ให้การสนับสนุนในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกคนครับขอบคุณครับและขอปิดการใช้เสียงสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์